ในรุ่งอรุณอันมืดมิดของ Hannover ประเทศเยอรมนี ช่วงทศวรรษ 1920 เงาตะคุ่มของฆาตกรต่อเนื่อง นามว่าฟริทซ์ ฮาร์มันน์ได้เริ่มแผ่ปกคลุมเมือง ชายผู้เป็นทั้งนักเลง พ่อค้า และผู้ให้ข้อมูลแก่ตำรวจผู้นี้ กลับซ่อนความลับดำมืดที่สะท้านขวัญคนทั้งเมือง ฟริทซ์ ฮาร์มันน์เป็นชายที่มีบุคลิกซับซ้อน ภายนอกดูเป็นคนใจดี มีเมตตา แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยความบิดเบี้ยงทางจิตใจ เขาใช้ชีวิตส่วนใหญ่วนเวียนอยู่ตามสถานีรถไฟฮันโนเวอร์ คอยมองหาเหยื่อที่เป็นชายหนุ่มเร่ร่อน หรือเด็กหนุ่มที่หนีออกจากบ้าน เขาหลอกล่อเหยื่อเหล่านั้นด้วยอาหารที่พักพิง และคำสัญญาว่าจะหางานให้ทำ ก่อนที่จะลงมือฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม ในห้องใต้หลังคาที่เขาอาศัยอยู่ วิธีการของฮาร์มันนั้นแสนเย็นชา เขาจะล่อลวงเหยื่อมายังห้องของเขา จากนั้นก็จะมอมเหล้าหรือยา ก่อนที่จะลงมือสังหารด้วยการกัดที่คออย่างรุนแรง หลังจากนั้นก็จะชำแหละศพเพื่อทำลายหลักฐาน บางครั้งเขาก็จะนำเนื้อของเหยื่อไปขายในตลาดมืด โดยอ้างว่าเป็นเนื้อหมู ทำให้เขาได้รับฉายาว่าแวมไพร์แห่งฮันโนเวอร์ หรือคนขายเนื้อแห่งฮันโนเวอร์ คดีของฟริทซ์ ฮาร์มันน์สร้างความหวาดกลัวและความโกรธแค้นให้กับชาวเมืองฮันโนเวอร์เป็นอย่างมาก เมื่อความจริงถูกเปิดเผย ผู้คนต่างตกตะลึงและขยะแขยงกับการกระทำอันโหดร้ายของเขา การจับกุมและการพิจารณาคดีของฮาร์มันน์กลายเป็นข่าวพาดหัวไปทั่วประเทศ เป็นสัญลักษณ์ของความเสื่อมทรามทางศีลธรรม และความมืดมิดที่ซ่อนอยู่ภายใต้ภาพลักษณ์ของสังคมที่เจริญแล้ว จากคดีของฟริทซ์ ฮาร์มันน์เราได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการสังเกตพฤติกรรมที่ผิดปกติ การใส่ใจดูแลกลุ่มคนที่เปราะบางในสังคม และการไม่มองข้ามสัญญาณเตือนภัย ที่อาจนำไปสู่โศกนาฏกรรมที่ร้ายแรงได้ คดีนี้ยังเป็นเครื่องเตือนใจว่า ภายใต้หน้ากากของความปกติ อาจซ่อนความวิปริต และความโหดร้ายที่คาดไม่ถึงไว้ก็เป็นได้ และสังคมต้องตระหนักถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีก